เสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ปรบมือหน่อยแล้ว โอ้ โอ้โห สวายหัวแมวหลุดนะ
กระท่อมของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้ว รักบอยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้ว ไม่มา ก่อนกระท่อมไพร เคยมีควันใจ หุงข้าวปลา เสร็จจากท้องไร่ ไทยนา ใครได้ กินข้าวกับสาว เคลียคลอ
ปรบมือกับสวายหน่อยแล้ว
มา บัดนี้ กระท่อมไม่มี
ออกแล้วครับ
เจ้าสาว มีแต่ความสุขเพียงชั่วคราว รักเราแหลกลงเธอคงไม่ รอ
โอ้โห
ยอดอ่ะ
เจ้าพานี้มีรักกับพี่แล้วยังไม่พอไปเจอคำหวานคำปอยโย น้องเลยบินโปร ลงเพลิน
อ่ะปรบมือกับสวายหน่อยแล้ว
เล
อ้าว
ยมันสิ้น
มึงก็ตัวปลอมเหรอเนี่ย
แม่
ตัวจริงนะตัวนี้ครับ
แอนดง
สองตัวปลอมฮะ
ลืมดอกชะบาลืมไผ่ตรง ไปลงเศรษฐี มีเงิน
ดวงเราจะไม่เป็นสวาย
อยู่บังกะโร มีรถคันโตโตเหลือเกิน กระท่อมของพี่สาวจึงเมิน น้องเพลินมันสิ้นที่ชิน ไม่อา ห่วงเจ้าเสียนัก ห่วงรักที่เคยถนอม ถึงลำบากพี่ก็ยอม เพื่อหวังให้น้อง สบาย หากเจ้าสูญสิ้นไรที่อยู่กิน โดนข่าว ทำลาย ยังอีก ยังอีก
ยังอีก
ยังอะไร ยังไม่ชินพยุง
เออนะมึงก็อยู่ใกล้อ่ะ ยังจะมองหน้า
กลับเถิดน้องไม่ต้องอาย ที่พร้อมจะกล่อมใน กระท่อม สาวเมิน
ขอบคุณนะครับ
ปรบมือหน่อยเร็ว
อ่ะมาตัวปลอมตัวปลอม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ตัวจริงรับแล้ว
ตัวเล็กขอบคุณครับผม ถึงไม่มีสอนราม มาสร้างความรื่นรม ดูไอ้วาย ให้นึกว่าชม แสวงชัย
นี่
นี่
สวายต้องมีฮือ
สวายตัวจริงแม่
ตัวจริงตัวเป็นเป็ด ดูเหอะ
ไม่มีสอนราม มาสร้างความรื่นรม ดูไอ้วายให้นึกว่าชมมาแสวงชัย ได้กลับมาวอน ได้ย้อนมาไหว กราบยากราบยายทั่วยาว ออกแล้วสวาย หลานชายแสวง ฝนจะถล่มถล่มจะแรงไม่เป็นไร
สุดยอดอยู่แล้ว
คณะอื่นไม่แสดง หลานแสวงเล่นได้ เพราะไม่อยากกลับไป มือเปล่า
นี่มันต้องอย่างนี้
ขอให้กุศล นั้นจงดลส่ง ให้แม่วัน พบองค์พระศรีอาน
สาธุ
ให้แม่หน้ามนไปอยู่พบนวิมาน
โอ้
สิ้นทุกข์ สุขสันต์อย่าได้เศร้า แม่วันชาตินี้ บุญก็มีไม่น้อย ลูกหลานแม่จะคอยชาติหน้า บุญมีขอให้แม่ และให้แกกลับมา อยู่รวมและชายคาเรือนเขา ลูกเล็กลูกใหญ่ ร่วมใจขยัน สะพายเคยก็น่าสรรเสริญ
สุดยอดแล้ว
และขอให้สุขุรา และแม่มหาจำเริญ ให้ร่ำรวย สวยเกินยิ่งกว่าเก่า
สาธุรวยๆ
ไหวสิริพร ร้องกลอนลำพัน ไหวพี่สิริพรร้องกลอนลำพัน และขอบคุณ พี่นั้น หนัก
โอ้พี่นันด้วย
ดนตรีมาแล้วปะ
ๆให้แฟนรักแฟนหลง
นี่ ขอบคุณนะครับ
ไหวไปถึงนงรัก
โอ้น้องรักก็มา
สวายร้องทักกราบเท้า
อันนี้ใครเนี่ย ผู้ใหญ่แขกเหรอ
อ๋อ
ผู้ใหญ่แขก กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บุญเลิศ ออกคนละหมู่ใช่ไหมพี่
คนละหมู่คนละหมู่
สองผู้ใหญ่มาเลย อ๋อสองคนสองสองผู้ใหญ่นี่คนเดียวกัน สองคนเลยอ่าผู้ใหญ่สองคนอ้าวหมู่อะไรเนี่ยมาแล้วเนี่ย
อ๋อ เออ
หมู่สิบเจ็ดยังไม่มา
ครับผม รอรอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวมา
วายที่สิริพรร้องกลอนลำพัน และขอบคุณ เจพินัน หนักหนัก
โอ้โหนี่ก็สุดยอด
น่ารักน่าหลง
อืม
ทั้งพี่นงรัก
เสียงไว้ด้วย
สวายร้องทักกราบเท้า
แหมชมขนาดนี้เดี๋ยวก็มา
ลูกชายชื่อประสงค์ ร่วมส่งกุศล ลูกชายชื่อประสงค์มาร่วมส่งกุศล
อืม
ทั้งลูกเขยนรงพลพระด้วยนะพี
นี่
่
นี่สองคนนี้สุดยอด
มายังมายัง
เดี๋ยวมาเถอะ
เดี๋ยวมาใช่ไหม
ลูกชายชื่อประสงค์ มาส่งกุศล ลูกเขยชื่อนรงพลพระด้วยนะพี่ คมกิจก็มาดัก
มาแล้ว
สุรักก็ดี ลูกเขยคมกิจก็ดัก อีกทั้งเขยสุรักก็ดี
ขอบคุณนะครับ
สะพ้ายชื่อสุกันตรีลูกเต้า
โอ้โห
ใช่ไหมผู้ใหญ่แขกใช่ป่ะ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วแหม
อ๋อนี่ประสงค์แล้วเนี่ยอ๋อนี่แหละประสงค์ขอบคุณมากๆครับผมโอ้ขอบคุณนะครับ
พระสงฆ์ อ๋อ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้าแหมไปดูดไฟซะได้
ไฟไม่มันร้อน
อ๋อ
สวายไหวเขา กราบเท้าทุกคน และวอนไหวเวียนวนวอแว ไหวปรินไหวน้ำฝนเขาว่าคนใจแฟร์ทั้งร้านสมบัติแอร์ด้วยนะเอ
โอ้โ
อ๋อ
า
ห
สมบัติแอร์ครับ
เนี่ยสุดยอดเลยแอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เออ แอร์เย็นหนาวอ่ะ
ที่กล่าวมานี้ คนใจดีทั้งนั้นถึงไม่มาให้รางวัลผมก็ไหว
เดี๋ยวก็มาร้อนตูดแวบๆ
เอ๊ะ สอทออำนวยคนรวยอยู่ไหน
นี่สอทอคนนี้สุดยอด
สอทออำนวย
มีสอทอด้วย
นี่
คนรวยอยู่ไหน
มาแล้ว
และข่าวว่ารวย วิไล รอเรา มาแล้วร้านสมบัติแอร์โอ้โหกราบขอบคุณมากๆ
สวายไม่ต้องลุกแล้วเดี๋ยวซอทอเอ้ยสอทอก็มา เจอ
ท่านสอทออำนวย
นี่
คนรวยยังไม่ไปไหน
ขอบคุณ
ยังร่ำรวยวิไล รอเรา นี่ท่านสอทอใช่ไหมเนี่ย
ขอบคุณ คุณอาเนนะครับ
ใช่ไหม ดูศักดิ์ศรีดู ราศีท่านกระจ่างเหลือเกิน โอ้ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยเร็ว
ถ้าสอทอไม่มีรางวัลข้างเคียงแล้วครับ
ข้างเคียงเงี้ยไอ้ยิบหายข้างเคียง
เออ แหมไม่รู้เป็นไงชอบข้างเคียง
ผู้ใหญ่บุญโลด ให้ประเสริฐล้ำทั้งผู้ใหญ่แขกผู้ใหญ่เลิศ ให้ประเสริฐล้ำให้โด่งดังดื่มดำเด็ดเดียว
บอกพี่ชาย
สองผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้มีคนเดียว
เหรอ
มีสองผู้ใหญ่ใจดีเอ๊ะผู้ใหญ่ไม่ได้มีคนเดียว ผู้ใหญ่แขกเหรอโอ้ขอบคุณครับ
เอ๊ะถามดิพี่ชายฉันไม่ให้ฉันบ้างเลยเนี่ยนะ ไซส์เดียวกันเลยนะ
ผู้ใหญ่คนดี